It's sunshine but it's cold there right Caesar? We không muốn nó học mất mất chi mà lại. Caesar, are you cold? Huh? Are you? Are you cold? You wearing jacket? โลกมากค่ะยังไม่ได้ตัดเลยค่ะอ้สโคโคดอากาศหนาวมากค่ะ oh, <okay. S 2> ไม่รู้อยู่ๆกม็มีพายุมาทั้งทั้งมีพายุมาทั้งทั้งคืนแล้วมันก็คันนี้ลมมันเยอะวันนี้วันนี้ก็เลยอากาศหนาวเยน็นเป็นพิเศษกว่าปกติมันแบบว่ามันจะต้อนรับหน้าฤดูบาไม้ผลีมั้ง ก็พาพาซีเซอร์ออกมาข้างนอกให้เขาออกมาเดินแล้วก็ให้เขาออกมาฉี่สักหน่อยเพราะว่าเขาอากาศเขาหนาวเขาไม่อยากออกบ้านซีเซอร์อยากไปในห้อ n s ห d e t h อ่ะยืบออาบอบ just wants it up. Okay, come, come, come. Okay, okay, take out your jacket. Let you just want the jacket out. Okay, you don't feel comfy with this, huh? There you yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Feel better? Huh? เวลาซีเซอร์เขาได้ของสแน็คเขาเขาก็จะมานั่งตรงหมอนของตรงนี้ค่ะนี่คือหมอนประจำซีเซอร์เขาชอบมากินตรงหมอน oh, <amazing. S 1> ซีเซอร์ค Yeah good boy that's your that's your spot right Caesar this is your spot huh? t h t s e s a spot s the see Caesar have his own spot เขาจะมีที่นั่งของเขาโดยเฉพาะเลยค่ะถ้าจะนั่งดูหนังแถวนี้เขาก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นี่คือที่ประจำที่จี๋จ๋อยฮะจจะน่ารักอันยูมามาบอย Chưa nên là, chưa chắc rồi là, chưa nên là, he rất handsome boy. Yes, he is, and he knows it too. Mm -hmm. You know you're handsome. Hiding, are you hiding? He's hiding. <laughs> chop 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 chop. Good boy. ถ้าวันไหนฝนตกซีเซอร์จะไม่เช่าออกมาข้างนอกเลยค่ะต้องบงังคับให้เขาออกมาทุกครั้งเลยเพราะว่าเขาจะต้องออกมาทำธุระประจำวันค่ะ Puppy, what, mm. what we got? What you gonna? What are we gonna cook? What are we gonna cook? Huh? A noodle? Can you cook noodle? To to eat my mm. again. Mm. Here we are. You, boy. Hello. Okay, Caesar, come. Good boy. Uh. So, I'm going to keep the name Snowbeat. น n หนูคีไลซันแทนก่อไปให้ที่เซสเซ์หนสวัสด,ดีครับที่เซสสวัสด,ดีครับสวัสด,ดีครับอือฮะสวัสด,ดีครับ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 ที่เซสสวัสด,ดีครับ <laughs>